สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้พาน้องมุกออกมาเล็มหญ้านะคะ ออกมาเล็มหญ้า นี่ก็หญ้าก็เพิ่งเกิดนะคะ หญ้าเพิ่งเกิดเลยนะคะ อันนั้นแซ่บๆ <laughs> ถ้ายาวกว่านี้ก็คงดีนะคะ เพราะน้องมุกชอบเล็ม ชอบกินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปหาใกล้ๆนะคะ ไปหาน้องมุกใกล้ๆนะคะ ไปดูสาวสวยของเรากินหญ้านะคะ อร่อยไหม มานี่ มานี่ มา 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 ถอย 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 โย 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 เราเดินใกล้ไม่ได้เลย เดินหันหน้าหนีนะ <laughs> เดินใกล้ไม่ได้หันหน้าหนีนะคะ เขาไม่ให้เรามองหน้าเขาเลยนะคะ ก็จะได้เห็นแค่ข้างหลัง เดินไปข้างหน้าทีไรก็เดินหนี ถอยมา มา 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 น่ะ เดินไปก้าวหนึ่ง เราเดินไปหาเขาก้าวหนึ่ง เขาจะเดินไปสองก้าว สามก้าวนู่นแหละนะ เยอะ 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 อย่าเล่นดิน อย่าเล่นดิน อย่าเล่นดินเกอะ เล่นดินซะแล้ว สวยได้ไม่นาน
มา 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 โดยมา
<laughs> หิว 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 ผิดคน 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 นู้นทางนู้นเรียก นู้นทางนู้นเรียก
มา มา
เนาะ พ่อควานเรียกมาหาแม่ควานเฉยนะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าเริ่มค่ำแล้วนะ เล็มไปเรื่อยๆ เล็มไปเรื่อยๆ หนูขอกินก่อนนะพ่อนะ สั้นแค่ไหนก็ถอนได้กิน นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ส่วนพ่อควานของเราดูสภาพสินะคะ <laughs> ดูสภาพพ่อควาน
เหนื่อยครับผม
<laughs> ตักน้ำสาดเมื่อกี้เหนื่อยนะคะ อันนั้นคืออะไร ไปแล้วกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
ยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับยังอยากเล็มอยู่ กินเครือนะ กินเครือแล้วก็เล็มหญ้าต่อ
แม่
เดินกลับบ้านก่อนไป
ฮะ
เดินไปก่อนไปลูกไป
ไป
หนูอยากขึ้นช้าง
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ไปแล้วนะคาบเครือไปเต็มปากเลยนะ
มันอยู่ในท้อง ไม่อยู่นี่ คนไทย
มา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 
ไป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  กลับบ้านได้แล้วสาวสวยกลับบ้านได้แล้วนกร้องเดี๋ยวตกใจตื่น ได้ยินเสียงไหมนั่นนกร้องจุกจุกจุก
มา มาเวลา เฮ้ย
ก็ชีวิตควานช้างก็จะแบบนี้แหละนะคะไม่สามารถออกจากน้องช้างได้เนาะต้องพาน้องออกเดินเล่นไหนจะหาอาหารให้น้องทาน อ่าฮะ ก็จะแบบนี้ทุกวันนะคะ พาน้องออกเดินนะคะออกเดินคลายเครียดนะคะออกกำลังกายเนาะ
อยากกินอ่ะ
ไป นะครับผมเดี๋ยวให้แม่ควานขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะครับผมไป กลับบ้านเร็ว ไป เฮ้ยไปเดินนำหน้า นะครับผมให้น้องมุกเดินนำหน้านะครับผมไม่รู้จะไปหรือเปล่านะครับผม ต้องให้พ่อควานเดินนำหน้าด้วยต้องเบานะครับ เยอะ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  มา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  นะครับผม ก็เล็มหญ้าไปเรื่อยนะครับผม จะให้แม่ควานกับ ลูกชายนะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์กลับก่อนนะครับผม เราก็ เดินกลับบ้านกับ น้องมุกนะครับผม ก็เดินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมกล้องสั่นนะครับผม เดินตก เดินถอยหลังครับผมเดินตกโคลนครับผม เดินแข่งกับมอไซค์แล้วนะครับผม น้องมุกก็จะเดินแข่งกับมอไซค์นะครับผม ไม่ให้น้องมอไซค์แซงได้นะครับผม ต้องให้มอไซค์แซงได้นะครับผม นะครับผม มอไซค์นำหน้าเลยมอไซค์ มอไซค์นำหน้าไปแล้วนะครับผม
นะครับ
มอไซค์คู่ชีวิตนะครับผม
เพราะว่าเปียกเนาะ
บางโคลนก็ไม่มีนะครับผม บางโคลน หักนะครับผมพ่วงรถเข็นนะครับผมดาเลี้ยวรถเข็นนะครับผมรถ มือรถเข็นไปโดนนะครับผมก็เลยหักนะครับผม ยังไม่ได้ ยังไม่มีคะแนนไปซื้อมาใหม่เลยนะครับผมยังไม่ได้มีเวลาไปเปลี่ยนนะครับผม เยอะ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  มาครับผม มัวแต่เล็มหญ้านะครับผมน้องมุกนะครับผม มัวแต่เล็มหญ้าเลยนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ท้องทุ่งนานะครับผมถ้าทุ่งนา มีข้าวเต็มทุ่งนะครับผมน่าจะ สดชื่นกว่านี้นะครับผม เขียวนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ครับผม โอ้ครับบ้านน้องมุกนะครับผม บ้านน้องมุกสีเขียวสดใสเลยนะครับผม กำลังวัดนะครับผมวัดนะครับผม ศาลาโบสถ์นะครับผม บรรยากาศบ้านน้องมุกแบบร่มรื่นมากเลยนะครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับผม อันนี้ก็ร่มรื่นเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ โรงช้างอีกโรงหนึ่งนะครับผม ป้ากลับบ้านเร็ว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 จะได้ไปกินผลไม้ต่อเร็ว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  เยอะเยอะเยอะฮ่า ไปกลับบ้านเร็ว เดินนำหน้าไปเลย ไอเดินนำหน้าจะเดินไปไหม นะครับผม ถ้าพ่อควานไม่เดินนำหน้าก็ไม่ไปนะครับผม รอนะครับผมอ่ะบนสูงบนสูงบนสูงบนบนสูงถอย อุ้ยสวยบนสูง ไอ้บนสูงบน สูง สวัสดีครับ เบียนมามามานั่นมานี่มานี่ โอ้เอาแบบ บรรยากาศสวยๆนะครับผมมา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  ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผมของน้องมุกนะครับ สวัสดีครับ